บทที่31หนอนหิมะสนามเยือกแข็ง เมื่อกลับขึ้นมาถึงห้องของเจ้าภูเขา เขาก็เห็นองครักษ์ได้คุกเข่าขอชีวิต นายท่าน คุณหนู โปรดไว้ชีวิตข้าด้วย นายน้อยไม่สิ หยางหมิง เจ้าคนสารเลวนั่นมันบังคับข้า เล่ยอวีถิงยังคงงุนงง ขณะที่จั๋วฟานโบกมือถอยไป องครักษ์จึงรีบถอยไปซุกตัวอยู่มุมห้อง จากนั้นจั๋วฟานก็เดินไปยังเตียงของชายชรา เขายิ้มเมื่อเห็นแววตาอาฆาตในดวงตาของชายชรา ข้าสามารถรักษาท่านได้ แต่ท่านต้องฟังคำสั่งของข้าหลังจากนี้ เล่ยอวีถิงรู้สึกตื่นเต้นเจ้าสามารถรักษาพ่อบุญธรรมของข้าได้จริงหรือ จั๋วฟานเพียงจ้องมองเข้าไปในดวงตาของชายชรา ชายชราลังเล แต่จั๋วฟานก็ยิ้มให้ไม่ต้องกังวล ข้าจะไม่ทำสิ่งใดที่อาจเป็นภัยต่อตระกูลของท่าน ข้าคือจั๋วฟาน เป็นพ่อบ้านตระกูลลั่ว เรามีศัตรูร่วมกัน ตอนนี้ข้ากำลังขาดผู้เชี่ยวชาญขอบเขตชำระกระดูกและหวังว่าท่านจะช่วยเติมเต็มมัน คำพูดของเขาทำให้แววตาของชายชราดุดันขึ้น จั๋วฟานยิ้มเมื่อรู้ว่าชายชรายอมรับแล้ว เขากระดิกนิ้วเรียกทารกโลหิตให้ออกจากองครักษ์และลอยมาหาเขา เมื่อเห็นแสงสีเลือดองครักษ์ก็ตัวสั่นสะท้าน นี่คือสิ่งที่อยู่เบื้องหลังการตายอย่างน่าสยดสยองของสหายของเขา เล่ยอวีถิงตกใจ เพราะเธอเคยประสบกับแสงนี้มาก่อน จั๋วฟาน เจ้ากำลังคิดจะทำอะไร รักษาเขาไงจั๋วฟานเหลือบมองเธอ สิ่งนี้ สามารถใช้รักษาได้หรือเลวีถิงยังคงสงสัย เพราะเธอเคยเห็นจั๋วฟานใช้มันโจมตีและทำให้เธออับอายมาก่อน ถ้าหากสิ่งนี้ทำให้อาการของท่านพ่อบุญธรรมแย่ลงล่ะ จั๋วฟานเยาะเย้ย คุณหนู พ่อบุญธรรมของเจ้าตกลงแล้ว ข้าไม่มีเหตุผลที่จะทำร้ายเขา แล้วสิ่งนั้นคืออะไร เล่ยอวีถิงมองชายชราด้วยความกังวล สัตว์ปีศาจจั๋วฟานอธิบายอย่างเย็นชา พวกเราผู้บำเพ็ญฝ่ายมารมักปรับแต่งสัตว์ปีศาจ ไม่ว่าจะใช้โจมตีหรือป้องกัน สัตว์เหล่านี้เป็นสิ่งสำคัญ เจ้ารู้หรือไม่ว่าทำไมหยางหมิงถึงคลั่งเมื่อข้าพูดว่าชายชรามีสิ่งแปลกปลอมอยู่ในตัว เล่ยอวีถิงส่ายหัวจะไม่ได้บอกว่ามันเป็นเพียงการคาดเดาหรือ จั๋วฟานแทบกระอักเลือด ตอนนี้ข้ารู้แล้วว่าทำไมเขาถึงหลอกเจ้าได้ เจ้าช่างโง่เขลา เจ้ายังเชื่อข้าทั้งที่ข้าหลอกเขาอีกหรือ ข้าเข้าใจแล้วว่าทำไมเขาถึงจากไปได้อย่างสบายใจแม้ว่าเจ้าจะยังมีชีวิตอยู่ เล่ยอวีถิงหน้าแดงและก้มหน้าลง พ่อบุญธรรมของเธอมักบอกว่าเธอมีพรสวรรค์ในการฝึกตน เธอเป็นอัจฉริยะ แต่จั๋วฟานเป็นคนแรกที่เรียกเธอว่าโง่เขลา เหตุผลที่เขาคลั่งก็เพราะคำพูดของข้าไปกระทบจุดอ่อนจั๋วฟานพูดอย่างจริงจัง ส่วนเหตุผลที่ชายชราไม่สามารถขยับตัวได้เป็นเพราะสัตว์ปีศาจ ข้าจะใช้สัตว์ปีศาจของข้าเพื่อขับไล่สิ่งที่อยู่ในตัวเขาออกมา แม้กระนั้นเล่ยอวีถิงก็ยังคงกังวล สัตว์ปีศาจของเจ้าสามารถขับไล่ของเขาได้หรือ ฮ่าฮ่าฮ่า จั๋วฟานหัวเราะเมื่อได้ยินเรื่องตลกที่สุดในชีวิต จากการวิเคราะห์ของเขา สัตว์ปีศาจของหยางหมิงถูกปรับแต่งมาจากหนอนปรสิต ซึ่งเป็นสัตว์ปีศาจที่ต่ำที่สุด แต่ของเขาคือทารกโลหิตที่แม้แต่ศิษย์จักรพรรดิในอดีตยังเกรงกลัว พวกมันจะเทียบกันได้อย่างไร เฮ้อ ความไม่รู้ช่างน่ากลัว จั๋วฟานไม่เสียเวลาพูดกับเล่ยอวีถิงอีก เขาบอกให้ทารกโลหิตเข้าไปในตัวชายชรา แสงสีแดงว่าผ่าน และผิวหนังของชายชราก็เริ่มขยับ เมื่อมันเริ่มดิ้นแสงก็ว่าผ่านบริเวณนั้นทันที ทุกที่ที่แสงผ่านไป การดิ้นก็จะหยุดลง หลังจากผ่านไปหลายสิบลมหายใจ ทารกโลหิตก็กลับเข้าสู่ร่างของจั๋วฟาน ขณะที่ชายชราเริ่มขยับนิ้วได้ ริมฝีปากของเขาเปิดออกเพื่อเปล่งเสียงแผ่วเบา ถิงเอ๋อ ท่านพ่อบุญธรรม เล่ยอวีถิงคว้ามือเขาไว้ขณะที่น้ำตาไหล แต่จั๋วฟานกลับขมวดคิ้วพลางพึมพำ บัดซบ ชายชราผู้นี้คงขยับตัวไม่ได้ไปอีกนาน เส้นเลือดของเขาเสื่อมสภาพ เขาต้องใช้เวลาฟื้นฟูอย่างน้อยครึ่งปี ข้าช่วยเขาไปโดยเปล่าประโยชน์ แม้เสียงของเขาจะเบา แต่เล่ยอวีถิงก็ได้ยินมันทุกคำ เล่ยอวีถิงจ้องเขา อย่าได้เข้าใจผิด พ่อบุญธรรมของข้าเป็นหนี้เจ้า เช่นนั้นข้าจะทำทุกอย่างเพื่อชดใช้ เจ้าจะไม่ขาดทุนแน่นอน เขายักไหล่ เขาต้องการผู้เชี่ยวชาญขอบเขตชำระกระดูก ไม่ใช่แค่ผู้ฝึกตนธรรมดาที่ติดอยู่ในขอบเขตครึ่งก้าวชำระกระดูกที่เขาสามารถจัดการได้อย่างง่ายดาย ในขณะนั้นเองร่างของชายชราก็สั่นเทา และหนอนสีขาวราวหิมะยาว1 นิ้วก็คลานออกมาจากปากของเขา เล่ยอวีถิงกรีดร้อง แต่เมื่อเห็นหนอนนั่นความโกรธของนางก็พุ่งสูงขึ้น งั้นแกก็คือสาเหตุที่ทำให้พ่อบุญธรรมข้าขยับไม่ได้สินะ เล่ยอวีถิงใช้พลังทั้งหมดที่มีใช้สายฟ้าไปที่ระหว่างนิ้วทั้งสองของนางและแทงไปที่หนอน หยุดเดี๋ยวนี้ จัวฟานจับมือเธอไว้ เล่ยอวีถิงเห็นแววตาของเขาที่เปล่งประกายแสงแปลกๆ เจ้ากำลังทำอะไร เราต้องสังหารปรสิตนี่ เจ้าช่างไม่รู้อะไร จัวฟานมองหากล่องเพื่อใส่หนอนอย่างระมัดระวังก่อนจะปิดฝากล่อง เขาหยดเลือดลงไปไม่กี่หยดและยิ้มอย่างพอใจขณะที่เก็บมันไว้ในอกเสื้อ เขาไม่เคยคาดคิดมาก่อนว่าจะได้ประโยชน์มากมายขนาดนี้ในการเดินทางครั้งนี้ สิ่งมีชีวิตนี้เรียกว่าหนอนหิมะสนามเยือกแข็ง มันชอบอาศัยอยู่ในน้ำที่เย็นจัดและหาได้ยาก มันเป็นปรสิตที่จะตายหากตัวอ่อนไม่สามารถหาร่างให้อาศัยได้ภายใน2 ชั่วโมงหลังฟักตัว แต่ด้วยแหล่งน้ำเย็นที่มันอาศัยอยู่นั้นแทบไม่มีสิ่งมีชีวิต เช่นนั้นหนอนส่วนใหญ่จึงตายไปหลังจากเกิดได้ไม่นาน ผู้บำเพ็ญฝ่ายมารจะเลี้ยงมันให้กลายเป็นสัตว์ปีศาจชั้นต่ำ เนื่องจากหนอนหรือแมลงพิษส่วนใหญ่สามารถถูกเปลี่ยนให้เป็นปรสิตได้ นี่คือเหตุผลที่ผู้บำเพ็ญฝ่ายมารหลายคนถือว่าหนอนหิมะสนามเยือกแข็งเป็นเพียงปรสิตธรรมดาแม้ว่ามันจะหายากก็ตาม ถึงกระนั้นแม้แต่ในเขตแดนศักดิ์สิทธิ์ก็ยากที่จะหาผู้ที่รู้ถึงจุดอ่อนร้ายแรงของหนอนหิมะสนามเยือกแข็ง มันจะออกจากร่างที่มันอาศัยก็ต่อเมื่อตัวมันใกล้ตายเท่านั้น เมื่อครู่ทารกโลหิตได้ใช้เคล็ดแปรจิตอสูรเพื่อฆ่าตัวอ่อนของมันและทำให้มันเชื่อว่าชีวิตของมันถูกคุกคาม เช่นนั้นมันจึงจะออกมาด้วยความสมัครใจ และมีอีกวิธีก็คือการฆ่าชายชราผู้นี้ ด้วยการทำลายตัวอ่อนทั้งหมดหนอนจึงกลายเป็นปรสิตธรรมดาธรรมดา อย่างไรก็ตามสมบัติเช่นนี้สามารถถูกปรับแต่งเป็นสัตว์อสูรปีศาจที่ไม่เคยมีมาก่อนได้เมื่ออยู่ในมือของจัวฟาน เขาเริ่มเผยรอยยิ้มชั่วร้ายออกมา รอยยิ้มของเขาทำให้หัวใจของอีก3คนสั่นสะท้าน และคิดว่าจัวฟานเลวร้ายยิ่งกว่าหยางหมิงเสียอีก อุ้มเขา เราจะกลับไปเมืองเฟิงหนิงกัน จากนั้นจัวฟานก็หันไปยังองครักษ์ที่เหลืออยู่ด้วยรอยยิ้มที่จริงใจ ขอบคุณที่เปิดประตูให้พวกเรา องครักษ์จึงปั้นหน้ายิ้มออกมาแล้วพยักหน้าอย่างแข็งทื่อ จากนั้นเขาก็ถูกคว้าเข้าที่ลำคอแล้วถูกยกขึ้น แต่ตอนนี้ เจ้าก็ไม่จำเป็นอีกต่อไป ไม่ เล่ยอวีถิงช้าเกินกว่าที่จะหยุดเขา พลังงานสีดำซึมเข้าไปในองครักษ์และเขาก็ระเบิดกลายเป็นฝุ่น นางแข็งทื่อเมื่อเห็นจัวฟานฆ่าคนเป็นครั้งแรก เขาโหดเหี้ยมมาก เขาไม่แม้แต่จะเหลือศพให้เห็น เล่ยอวีถิงนึกถึงช่วงเวลาที่นางใช้ชีวิตอยู่เคียงข้างฆาตกรเช่นนี้ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา และความกลัวก็เริ่มก่อตัวขึ้นในใจนาง แม้แต่สายตาของชายชราเองก็หรี่ลง เขาเป็นผู้ฝึกตนที่มีประสบการณ์ แต่ความกล้าหาญของเขาก็สั่นคลอนจากการกระทำของจัวฟาน เล่ยอวีถิงมองไปที่พ่อบุญธรรมของเธอด้วยใจที่หนักอึ้ง นางไม่แน่ใจว่าการเข้าร่วมกับจัวฟานเป็นทางเลือกที่ดีหรือไม่ แต่มีสิ่งหนึ่งที่แน่นอน นั่นคือนางต้องไม่เป็นศัตรูกับเขาเป็นอันขาด นางถอนหายใจอย่างยอมแพ้ แล้วอุ้มพ่อบุญธรรมของเธอตามหลังจัวฟานไป มันมีซากศพเกลื่อนกลาดไปทั่วค่าย ไม่ว่าพวกเขาจะมองไปทางไหน ศพเหล่านั้นก็ล้วนตายอย่างสงบ แต่ด้วยความสงบนี้เองที่ทำให้หัวใจของทั้งคู่เต็มไปด้วยความหวาดกลัว ค่ายบนภูเขามีชายประมาณ400คน แต่พวกเขาทั้งหมดล้วนตกตายโดยไม่แม้แต่จะได้กรีดร้อง กระทั่งผู้ที่ไม่ได้ถูกหยางหมิงชักจูงก็ไม่รอด ชายชราหลั่งน้ำตาไหลอาบแก้มเมื่อเขานึกถึงช่วงเวลาที่ดื่มกินกับพี่น้องของเขา แต่เขาไม่ได้เกลียดชังจัวฟาน แต่เขากลับรู้สึกขอบคุณมากกว่า เขาเป็นเจ้าภูเขาลมดำ และรู้ว่าจำเป็นต้องตัดสินใจอย่างเด็ดขาด หากว่าข่าวการช่วยเหลือของเขาแพร่กระจายออกไป ไม่เพียงแต่คนที่นี่ แต่ยังรวมถึงผู้ที่อาศัยอยู่ในเมืองเฟิงหนิงก็จะต้องพบกับความตาย หากจัวฟานไม่ทำเช่นนั้น ชายชราก็จะขอให้เขาทำอยู่ดี เขารู้สึกขอบคุณที่จัวฟานช่วยเขาไม่ให้ต้องออกคำสั่งสังหาร ท่านพ่อบ้าน จัว ขอบคุณ ท่านคำพูดที่หนักแน่นของเขาทำให้เล่ยอวีถิงตกใจ ขณะที่จัวฟานเข้าใจดี ชายชราเต็มไปด้วยความชื่นชมและความกลัวเมื่อเขามองไปที่ศพ ท่าน ได้กระทำคุณงามความดีอันยิ่งใหญ่ จบตอน